บิดหน่อยบิดหน่อยเมีย โอ้เครื่องแรงมาก โอเค
โอ้ยเห็นล้อก็รู้เป็นจักรยานแล้วอะ
อ้าว
แล้วล้อจักรยานเขายังเล็กกว่าที่ <laughs> ล้อจักรยานของเราอีก เดี๋ยวก่อนอย่าบอกว่าเป็นสีแดงนะเพราะว่าไม่ชอบสีแดงนะ
ดำแดงดำแดง
โอ้ อันนี้เหมือนขี่หมูเลย
เก่งจังเลยอ่ะเราเนี่ย
เหมือนไปส่งจดหมายอะบี
เจ๋งมาก
เหมือน post office man อะ
โอ้
office man อะ postman เหมือน postman เนี่ยเหมือน postman เอ้ยพูดไม่ถูก
เจ๋งจริงๆอ่ะดูดิ เนี่ยมีกระเป๋าด้วยโอ้นี่
ไม่เท่เลย
เดี๋ยว มอนิเตอร์ด้วย
ที่สมัยโบราณ
สรุปว่า you เนี่ยชอบไหมครับผม
อ๋อคิดว่าเติมน้ำมัน
ไม่ใช่ you
คิดว่าเติมน้ำมัน
อย่าไปซนดิเดี๋ยวมันพัง you
ไม่ใช่อันนี้เติมน้ำมันได้เปล่า
ใช่อะไรฮะ
เติมน้ำมันจริงๆด้วย
ใช่
แต่ยังไง
นี่ครับเมียจ๋า แป๊บนึง
เฮ้ยระวังนะกระดาษ <laughs> เหมือนคุณที่ตายแล้วให้คุณที่ตายแล้วใช้อ่ะ
ยูชอบ ยูชอบยูชอบ
เห็นไหมหนังจีนอ่ะคนที่ตายไปแล้วเขายังใช้กระดาษเราก็ให้เขาอ่ะ
ยังไม่ตายเมีย
อยู่อยากให้ตายตั้งนานแล้วรู้นะแต่ว่าไม่ต้องมันทำออกมาขนาดนั้นก็ได้
ไม่ต้องพูด
เอาจักรยานมาเล่น ปะบอกทำให้เล่นจริงๆแล้วเขาอยากเล่นแต่ว่าเขาอายไง
เมียมาเมียมา บิดอย่างเดียวเมียจ๋าพร้อมนะครับผม ไป เครื่องแรงจริงๆ เร่งเครื่องหน่อยครับเมียจ๋า เร่งเครื่องหน่อยเมีย บิดหน่อยบิดหน่อยเมีย โอ้เครื่องแรงมาก
เหมือนสั้นชีจะลงออกมา บีทำอะไรอยู่อ่ะ
ซ่อมเครื่องอยู่อะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อน
อยู่ขี่แรงไงพังหมดเลยเนี่ย
เดี๋ยวก่อนอันนี้คืออะไรอ่ะ
ฝาครอบเครื่องครับเมียจ๋า
ไม่ใช่อันนี้มันเข้ากล่องเซเว่นด้วยนะ
ใช่
เขาจะไปทาสี
ตัดครึ่งไงตัดครึ่งไทยประดิษฐ์ เมียพอจะหักล้างกับสเก็ตบอร์ดได้ไหมสเก็ตบอร์ด4 เมตรอะ
อันนั้นก็บอกแล้วห้ามพูด อย่าให้ใครรู้
แล้วอันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะเมีย
นี่เหรอ
เด็ดเลยว่ะให้กี่ดาว
5 ดาวคือเต็มมา ไอ้ให้2 ครึ่ง
อุ้ยทำไมน้อยจังอะ
เอายังไม่ออกจากหมู่บ้านมันพังแล้วอ่ะ
<laughs>
<laughs> ไม่ชอบเดี๋ยวจะไปซื้อไก่ย่าง
อะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
เดี๋ยวมันหิว
ได้โอเคโอเค กลัวรถหาย พี่ชอบขี่มอเตอร์ไซค์ไหมฮะพี่ผู้ชายเนี่ยชอบไหมครับพี่ สักครั้งหนึ่งพี่มานี่มา มานี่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 มาเลยชอบขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แล้วใช่ไหมครับผม ถูกทางเลยหัวหน้ามาเลย
ขี่ได้จริงใช่ไหม
อ้าวโถ มอเตอร์พลังเงียบพี่ อยากเรียกว่าจักรยานอย่าหันมาดูนะพี่ ระบบสตาร์ทแบบพิเศษฮะ พี่ลองเบิ้ลหน่อยพี่ เบิ้ลหน่อย พี่ขี่ทีเดียวพังหมดแล้วพี่ ฮะ ยูจ๋าไม่ธรรมดานะเนี่ยแฟนคลับของยูก็เยอะนะเนี่ยอย่างนี้ดีกว่าเรานะยูนะมาแข่งไลฟ์สดกันดีกว่าแล้วมาดูกันนะว่าแฟนคลับยูกับแฟนคลับไอเนี่ยใครจะเยอะกว่ากันโอเคไหมจ๊ะ โอเค ถึงบ้านแล้วนะจ๊ะเมียจ๋าเดี๋ยวเรานะมาแข่งไลฟ์กันนะผ่านแอปพลิเคชัน BB ซึ่งเป็นแอปพลิเคชัน live streaming สัญชาติไทยสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และก็ Android เลยนะครับเมียจ๋า
แข่งอะไรอ่ะ
PK กันครับเมียจ๋าเป็นการแข่งขันรูปแบบหนึ่งผ่านการไลฟ์นะโดยมียอด candy จากคนดูเนี่ยเป็นตัวตัดสินนะครับเมียจ๋าถ้าเกิดว่าใครแพ้ในวันนี้มีบทลงโทษด้วยนะครับ น่าลองไหมจ๊ะ
ยูก็แพ้อยู่ดีอ่ะ
ไม่แน่นะเมีย ในชีวิตจริงนะไออาจจะแพ้อยู่นะอยู่แต่ว่าถ้าเกิดไปแข่งไลฟ์เนี่ยไม่แน่นะครับเดี๋ยวขอไปเก็บก่อน อยากเอาไปทิ้งมากกันเนี่ย แต่ก่อนจะมาแข่ง PK กันนะครับเมียจ๋าเดี๋ยวเราเนี่ยมาดูกันก่อนดีกว่าว่าการเป็น VJ ในแอป VB เนี่ยเขาทำกันยังไงแอป VB แอปไลฟ์ดูได้ทุกวันแถม VJ เขาไม่โป๊ไม่เซ็กซี่อีกด้วยนะครับเมียจ๋าพร้อมยังครับเมียจ๋าถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราทั้งคู่นะครับไป PK ไลฟ์กันดีกว่ามาเดี๋ยวเจอกันนะโอเค ก็ฝากด้วยแล้วกัน
แล้วตุ๊กคุณวันนี้ไม่ต้องทำงาน
นะครับ
ดีค่
หรอคะ
เพื่อนๆที่น่ารักนะฮะ
ะ
นี่ไม่ชื่อไอเนี่ย
ถามกับผมได้
อ่านเป็น
ทุกเรื่องราวนะฮะว่าชีวิตนะฮะของผมเนี่ย
อ่าใช่
เป็นยังไงบ้าง
พี่ตั๊กหนีไปเที่ยวบ่อยไหมคะ
ไปตรงๆได้เลยค่ะไม่ต้องหนี <laughs> FC พี่อะไรอะพี่ตั๊กคะ
พี่ตั๊กฮะ
เข้าห้องผิดแล้วค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราเนี่ย เจอคนที่เด็กกว่า ให้นับ1ถึง10แล้วค่อยพูดถ้าเกิดเจอคนที่แก่กว่า นับ1ถึง50แล้วก็ค่อยพูดถ้าเกิดโกรธกับเมีย นับไปเรื่อยๆ และไม่ต้องพูด ฟังอย่างเดียวฟังครับแล้วคุณก็จะมีชีวิตที่มีความสุข
พี่ตั๊กเหมือนผมกลัวเมียครับจงเจริญครับ
เขาทำเหมือนกลัวเขาไม่กลัวหรอก
ตั๊กบ่นอะไรใช่ใช่ พี่บ่นชีวิตคู่อยู่น้อง
คุณคิดว่าเป็นยังไงมีความรักที่ยาวนานได้
ทำยังไงถึงจะมีความรักที่ยาวนานแบบพี่เอลซี่กับพี่ตั๊กคะ
เชื่อว่าอันนี้เป็นรักจริงแล้วก็เป็น
แกไม่มีสิทธิ์มาเรียกฉันว่าพ่อ
soulmate ที่อยู่ด้วยกันนาน
แก ไม่มีสิทธิ์ชนะฉัน
อย่างเช่นอยู่นี่เขาตักกลอยู่เขาสติไม่ค่อยดีเราต้องรับให้ได้ค่ะรีบลงมาไลฟ์แบบเขาเริ่มกินยา
อ่ะสุดท้ายนี้นะครับขอบคุณนะครับผม 61 คนนะครับผมที่
ขอบคุณแฟนคลับสักหน่อยค่ะที่
ขอบคุณค่ะที่วันนี้มา
เข้ามาดูผมนะฮะ ขอบคุณจริงๆนะครับผมนะครับน่ารักทุกท่านเลยนะฮะสวัสดีครับ
เข้ามาคุยกับเรานะคะแล้ว ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย เย้แก้วเราชนะแล้ว
เย้ชนะแล้ว
Loser
บูธโพสไปกี่บาทเมียจ๋าเอาความจริงมาคุยกันดีกว่าเมียครับ
อันนี้ไม่ใช่ใช้เงินยูก็เลยไม่ต้องถามก็ได้
แสดงว่ายูเองก็คือใช้เงินอัดฉีดไปด้วย
ไม่เรามีเพื่อนเยอะเพื่อนก็เต็มที่
ร้ายกาจจริงๆเลยอ่ะแล้วไอ้แพ้
แก้ว
ชีวิตจริงก็แพ้ในแอป VB ก็ยังแพ้อีกทำไงดีเนี่ยฮะ
เอ๊ะพอดีวันนี้วันเกิดแก้วนี่
วันเกิดป้าแก้วด้วย
แก้วก็หยุดทั้งวัน งานแก้วก็ยกให้ไม่เยอะหรอก
วันนี้วันเกิดด้วย เซอร์ไพรส์ครับผม นี่ครับ ให้เลย
จริงป่ะ
จริงฮะ
ขอบคุณค่ะ
ทั้งปีนะ ทั้งปีนะ
ไม่เอาแล้วค่ะ
<laughs> เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะดีกับเกี้ยวมาเลยสองคนค่ะ
ขอบคุณมาก ที่อยู่กับเรามาตั้งนาน โอเคอ่ะวันนี้นะครับ
ไป แล้วก็แล้วแต่วันนี้งานบ้านนะยูต้องไปทำ
ทำงานบ้านด้วย
เข้าใจไปแล้วไงเขาไม่ต้องทำเมื่อกี้นี้เขาให้มาแล้วคือเกี้ยวต้องทำ
โอ้ เวลาเงินให้ไปแล้วเข้าข้างเลยอ่ะ
ขอบคุณมากนะคะวันนี้พวกเราคือ
บริบูรณ์ แฟมิลี่